พบกล้วยประหลาดที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้ แอดมินได้ลงพื้นที่อยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ไปพบกับชาวบ้านกำลังแห่มุงดู ต้นกล้วยที่แปลกประหลาด ซึ่ง มีลักษณะที่ไม่เหมือนกล้วยทั่วไปนั่นเองนะครับ เราจะเห็นบางต้นออกหน่อมาคล้ายๆรูปพญานาค ปกติของกล้วยนะครับเขาจะแทงหน่อขึ้นมานะจากใต้ดิน แต่กล้วยชนิดนี้แปลกประหลาดนะครับ หน่อจะอยู่บนดินเลยนะครับ ส่วนปลีกล้วยนะครับจะเป็นคล้ายๆดอกบัวตูม แล้วก็มีบิดเบี้ยวลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะแปลกกว่ากล้วยทั่วไปนะครับ หาดูได้ยากนั่นเองนะครับแต่ที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็จะเป็นหน่อนั่นเองนะครับ หน่อที่แปลกประหลาดกว่าต้นอื่นนะครับ มีหน่อเยอะนะครับ หน่อจะจะออกหน่อมาจากข้างๆต้นเลยนะครับ จะไม่มุดมาจากดินนั่นเองนะครับ ที่เราเห็นก็เป็นหน่อแบบนี้นะครับ จะเป็นแหลมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีใบนะครับ นะเป็นที่แปลกประหลาด เป็นที่ตื่นตาของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็ได้มากราบไหว้ขอเลขเด็ดนะครับ ก็ถูกกันมาแล้วนะครับ หลายงวดนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ นี่ครับ เป็นรอยธูปเทียนครับที่ชาวบ้านขอหวยนั่นเองนะครับ นี่ฮะ เรา นะครับ ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ นี่ฮะ ดูครับ ต้นมันจะเป็นแบบนี้แฉกๆแบบนี้ครับผม ต้นหน่อกล้วยนะครับเป็นคล้ายๆดอกบัวตูมนะครับ
ธรรมดาเนาะ
แปลกประหลาดนะครับ ทั้งกอเลยครับต้นนี้ครับ นะครับสร้างความฮือฮาให้กับหมู่บ้านนี้นะครับ
វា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 ចាញ់ វាមិនបានចាញ់មកពីដី អីណា។
นี่ฮะ ดูครับ มันสวยนะครับ มันแหลมนะครับ ไม่เหมือนกล้วยทั่วไปเลยนะครับ หน่อก็แตกหน่อข้างมา มีหน่อเยอะนะครับ เนี่ย หน่อแตกข้างๆนะครับ ต้นกล้วยเป็นกล้วยที่ค่อนข้างใหญ่มาก ต้นสูงประมาณ สี่เมตรนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ
ตอนยกลองแจ้งมาเมื่อใครคืน
โอเคครับ เอาให้ดูบรรยากาศเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ฝันดีงวดต่อไปขอบคุณครับ